กูจะเอาผิดไหมฟาเรนไฮต์มึงอะ
แต่ตามใจใจเดียวที่มีไม่ว่านาทีไหน ไหน ไม่รู้ต้องรออีกนานเท่าไหร่
แค่ไหน
อุ้ย
อุ้ย
โอ้ยโอ้ยปุย
สวัสดีครับสวัสดีครับผมป๊อปปองกูลนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผลิตโชคครับผม
วันนี้เราก็มี Music Vogue Challenge ใช่ป่ะ
Vogue Music Battle
Vogue Music Battle นะครับ
ครับ
Vogue Music Battle Vogue
Vogue Music Battle นะครับ
เอาแบบภาษาอังกฤษ
Vogue Music Battle ครับ
เสียใจนี่แหละคือความเสียใจ
เพลง
เสียใจโปเตโต้อะนั่นแหละนั่นแหละที่คุณรู้แหละ
นี่แหละคือความเสียใจ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ความเสียใจ มันเป็นอย่างนี
อันนี้แหละ
้
อันนี้แหละ ขอบคุณมากครับ
อำนาจพี่ช่วยผมหน่อย ช่วยเปิดให้หน่อย
โอ้โหขนาดมึงเปิดกูยังต้องเปิดให้ หยุด
หยุดหยุด
หมายถึงหยุดเล่นเลยหยุดหยุด เดี๋ยววันนี้
หยุดหยุดชีวิตหยุดกับคนนี้ไม่ว่าใครดีสักเท่าไร
หยุด ง่ายยังวะ แค่ไหน เท่าไหร่เท่าไหร่โอ้โหไหลโน้ตด้วยเราอะผิด ผิดที่ฉันเองคนอย่างฉันเองอะไรวะ
ไม่ใช่แล้วไหม
ผิดที่ฉันเอง
ทุก
ฉันเอง อะไรวะ กูจะเอาผิดไหมฟาเรนไฮต์มึงอะ มึงใบ้อะไรเนี่ย เปิดให้
เปิดให้หน่อย
ดีใจ
ดี ฉันดีใจที่มีเธอฉันดีใจที่เจอเธอ แต่ตามใจใจเดียวที่มีไม่ว่านาทีไหน ไหน
เวอร์ชันนี้เดียวอ่ะ โอ้แล้วมันอุ้ยเอา
ไหนมันต้องมีโน้ตนี่ไหน
ไหน
ไหน
โอ้การไหลโน้ตเมื่อกี้มึงน่ากลัวมากเลย หัวใจนี่แหละคือความหัวใจ
โอ้ย
หัวใจ คำว่าหัวใจ หัวใจสลาย หัวใจสลายเมื่อเธอเดินไปกับเขา
ผม
เข้าใจ
ไม่เข้าใจ
หมายถึงเพลงเนี่ยร้องคำว่าที่มีคำว่าเข้าใจไง
เข้าใจบ้างไหม วันที่อยากเดินไป
ไม่ใช่เหรอวะเดี๋ยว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 
เยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เข้าใจสลายฮาเลยเข้าใจสลายเข้าใจสลายฮา
เข้าใจสลายเมื่อเธอเดินไป
หุย
จากเขา
หุยอันนี้ดิ อันนี้ดิอันนี้ดิ
เข้าใจบ้างไหมที่ฉันทำเพราะอะไรและเพราะใคร อยากรู้ว่าเท่าไรก็เท่าไร
เอานี่หมดเวลาแล้วเหรอหมดเวลาแล้ว โอ้ถามเอ้า แน่ใจ จะขยันอะไรกับใจนั่นแหละวะ
เนี่ย
แน่ใจสลาย แน่ใจแล้วรัก
ที่คิดจะมาคบกันอยู่
พบกัน โยโย่
จะจะจะ
จ้าจ้าจ้านี่เพลงนี้เลยเพลงนี้เลย
ฉันผมยังไม่แน่ใจว่าคนคนนี้จะมาแบบไหนนั่นนะนั่นนะว่าฉันจะเป็นคนแน่ใจ
เอาเพลงนี้เลย เอาเพลงนี้เลย รู้ไหมว่าตอบให้อยู่เนี่ย
อ่ะต่อ เพลงนี้แหละครับ
เอ้าทำไมอ่ะโง่ไงเราโง่ไง รอ
รอรอรอ ไม่คิดว่าฉันต้องรอ
เพลงอะไรเมื่อกี้รอรอรอเนี่ย
ไม่รู้ต้องรออีกนานเท่าไหร่
แค่ไหน
ไม่รู้ต้องรออีกนานแค่ไหน
เท่าไหร่เนี่ย
ไม่รู้ว่าเราจะได้มาพบกัน
เอาจริงๆนะเราเป็นนักร้องอะเราไม่ได้เคยจำเนื้อ
ไม่น่าสะกิด
แน่ใจแล้วรัก
ที่คิดจะมาคบกันอยู่
พบกัน โยโย่
จะจะจะ
จ้าจ้าจ้านี่เพลงนี้เลย
ปี จะเหลือสักกี่วันที่ได้มาพบเธอ
ที่ชีวิตฉัน
จะได้เจอเธอ
เฮ้ย แล้วเรานี่เดี๋ยวนี้เป็นนักแต่งเพลงเหรอเดี๋ยวนี้เราเขียนเพลงใหม่ตลอดเลย
เขียน พัดเขียนเฮ้ยพูดอะไรวะแต่งใหม่ตลอดเลยเดี๋ยวนี้
แต่งใหม่ตลอดเลย
ใช่ครับ
อ่ะ
ของพี่ละ
รอบสุดท้ายแล้วเหรอ สัญญา สัญญาต้องเป็นสัญญา สัญญาว่ามาต้องมา เมื่อใดที่ใครให้คำสัญญา ต้องรักษาดีๆ
อุ้ย
ด้วยหัวนม
แล้วเคยไปสัญญาอะไรกับใครไว้ปะ
สัญญาอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย
โอ้ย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 เรารัก
อะไรเนี่ยเราเนี่ย
พยายามนะ
พยายาม
พยายามจะทำวิธี
เอาด้วยเว้ย
ต่างๆเมื่อเธอมารักฉัน พยายามจะทำทุกวันที่ดีให้เธอต้องการ
เราโฟกัสที่เนื้อเพลงดีกว่า
มันจะเป็นปลายทางที่มีอุโมงค์ให้เธอ
อะไรวะเนี่ย
ต้องกา
ไม่เอาอุโมงค์
ร และมันมีเธอที่มอบให้ไป
อุโมงค์ยักษ์กรุงเทพ
แต่ทำไม เดินทางเปลี่ยวแปลงเดินทางเหลือเกินแต่ทำไม
แล้วไม่จบด้วย
แววตามันเหมือนยาวออกไป
แววตายาวออกไป
อยากรู้ว่าฉันต้องทำตัวยังไง
อ่ะฝากแกะให้ด้วยนะครับแกะสิ่งที่ผลิตร้องเอาไว้
แต่ผ่านเหรอ
บอก
บอกมาเลยว่าคิดยังไง จะอยู่หรือไปก็บอกมา บอกมาเลยอย่าเสียเวลา บอกฉันมาตามตรง
ไม่น่าเชื่อว่าจะแพ้ผลิตได้ เนี่ยเห็นไหมดูมันนำหน้าแหม ตอนนี้นะครับก็ challenge กันไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เรียกได้ว่า สนุกสนานกันไปนะครับยังไงฝากขอบคุณมากครับ อะไรเนี่ย อะไรวะ
อย่างนี้เลย
ได้เลยเหรอ ได้
ครับผม
ก็
อย่าลืมนะครับมาชมคอนเสิร์ตกับพวกเรานะครับ ก็มีพวกเราครบบ้านเลยนะครับ ครบทั้งบ้านเลยนะครับ กับคอนเสิร์ตครั้งที่ 3 ของ White House นะครับจัดขึ้นที่พารากอนนะครับ วันที่ 21-22 กันยายนนะครับ ที่พารากอนฮอลล์ครับ
ครับ ฝากด้วยครับ